สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วครับกับขับรถดีๆ Tech Offside a l i s t นี่ตกลงเราช่องอะไรกันแน่เนี่ย
ใช่ครับ สามช่อง เรามาสามช่องฮะเหมือนคล้ายๆสามช่า
<laughs> วันนี้ต้ องสวัสดีคุณผู้ชม
ถูกครับ
อีกทีหนึ่งเพราะว่าที่คุณผู้ชมดูไปก่อนหน้านี้ทั้งหมดกี่คลิปไม่รู้นะจำไม่ได้ไม่ได้นับละคือของเมื่อวานเราถ่ายวันเดียวเลยเมื่อวานน่ะทั้งหมดที่คุณดูไปอ่ะอันนี้คือวันที่2
ถูกครับ อันนี้วันที่2ของงานครับเราเพิ่งเดินเข้ามาแล้วก็เนี่ยแหละครับเปิดคลิปแรกครับ
งานอะไรครับ งานอะไรครับ
งานครับ Japan Mobility
โชว์
Show เกือบลืม
<laughs> มีลืมคำว่าโชว์ไปหนึ่งอันนะฮะ
นะฮะ
เรามาข้ามมาอีกฮอหนึ่งเราก็จะมาเจอกับบูธของเจ้าใหญ่
ครับ
เป็นผู้ผลิตรถค่ายใหญ่ที่เรียกว่ากินพื้นที่เกือบครึ่งฮอเลย
ถูกครับถูกครับ
นะถ้ารวมแบรนด์ที่อยู่ในเครือเขาทั้งหมดเนี่ยผมว่าก็เกือบเต็มฮอ
เกือบ ก็น่าจะมี 80% ของฮอนี้ครับ
80% นั่นก็คือ Toyota นั่นเองโอ
ถูกครับถูก้ครับ
ยยักษ์ใหญ่แห่งประเทศญี่ปุ่นนะฮะนี่ถือเป็นเจ้าถิ่นของงานนี้เลย
ใช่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 
นะฮะ Toyota เรายืนอยู่ด้านหลังรถโมเดลหนึ่ง
ต้องบอกว่า เรามาวันนี้ครับเรามาในบูธ
ครับ
Toyota มีความภูมิใจว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นรถรุ่นหนึ่งที่ผลิตในประเทศเราแล้วกำลังจะเปิดจำหน่ายหลังจากวันนี้ที่คลิป
นี่
on เนี่ยผมว่าน่าจะไม่กี่วันอ่ะเราจะได้เห็นรถแล้วรู้ว่า
เหรอ กำลังจะมาอยู่แล้วใช่ไหม
เขาจะขายราคาเท่าไหร่
นี่เล
นี่ครับ
ย
ชื่อรุ่นอะไรครับ
ชื่อรุ่น IMV0 ผมออกเรียกถูกไหม
ถูกครับถูกครับ
IMV0 ตอนแรกนึกว่า Imvo
บางทีก็จะคิดอย่างนั้นนะวันนี้ก็จะคิดอย่างนั้นนะคุณผู้ชม
<laughs> ตอนแรกนึกว่า Imvo ดูอีกทีเลข 0 เนี่ย
IMV ฮะ IMV 0
IMV 0 มันมีชื่อ
ซึ่ง
concept อะไรไหมมันมาจากไหน IMV
นี่แหละครับชื่อคอนเซ็ปต์ฮะ IMV 0
IMV เลย International Mobility
มันจริงๆมันมีแหละแต่ถึงตอนนี้แล้วจำไม่ได้แล้ว
Vehicle <laughs> จำไม่ได้แล้ว
นะฮะ
คอนเซปต์มันคืออะไรมันคือรถกระบะมันต่างจาก Toyota Revo ยังไง
ต้องบอกเป็นผมจะเรียกไงเดียมันเหมือนรถเลโก้อะ
มันคือกระบะอเนกประสงค์
กระบะอเนกประสงค์แบบมุมผมเรียกอะผมว่ามันเหมือนรถเลโก้คือมันสามารถ
ใช่
adapt ได้หลากหลายแบบเหมือนคุณต่อเลโก้อะ
ใน
ตามใจที่คุณอยากทำ
ประเทศญี่ปุ่นหรือในเมืองนอกหลายๆประเทศเนี่ยจริงๆเขาใช้รถกระบะแบบนี้มานานแล้วเวลาเขาซื้อรถกระบะเนี่ยเขาจะซื้อแต่รถกระบะที่มันมาแต่หัว
ครับ อ่าฮะ
คัสซีท้ายนี่เปลือยโล่งมาเลยนะฮะแล้วคุณเลือกเอาว่าคุณจะทำท่อนท้ายเนี่ยให้มันเป็นอะไรเป็นแบบครอบแบบนี้แล้วก็เป็นรถแบบร้านขายของ
ซึ่ง กำลังที่พี่หลามบอกครับเราจะให้ดูวันนี้ถ้าคุณผู้ชมมองผ่านผมไปเนี่ยจะเห็นว่าเจ้า
นี่
IMVO เนี่ย
นี่
V0 เนี่ย
ฮะ
มีหลายรูปแบบมากเนี่ยมองเลยอันนี้เป็นรถแบบเป็นเขาเรียกเป็นร้าน
โอ้ sorry
เป็นร้านกาแฟเคลื่อนที่อย่างนี้ก็มีนะหรือจะเป็นรถขายอันนั้นเลยชากระปอง
ครับ นี่ อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรรังก้าคอนเซ็ปต์
รังก้าคอนเซ็ปต์
นี่คือหัวรถเนี่ยหน้ารถจะเป็นทรงนี้ทุกคัน
นะฮะ ใช่ครับ
อยู่ที่ว่าคุณจะทำด้านหลัง
ทำหลังเป็นยังไงคือเอาไป
เป็นยังไง
adapt ได้หลายอย่างเป็นรถ
โอ้แต่หน้าตามันฉีกจาก
ขายของเป็นรถใช้งาน
กระบะในบ้านเราไปเยอะเลยนะกระบะบ้านเราคนละแนวเลยนะ
มัน มันฉีกไปเยอะ ขนาดก็จะย่อมเยาลงกว่านิดนึง
เล็กกว่ารีโวถูกไหม
นิดนึงนิดนึงนิดนึงต้องบอกนิดนึงครับ
นะฮะ กำลังเครื่องยนต์เป็นไงใส่เครื่องยนต์อะไร
เท่าที่ทราบเนี่ยเครื่องยนต์เป็นเบนซิน
เบนซินด้วยเหรอ
อ่าฮะเท่าที่ทราบเป็นเครื่องยนต์เบนซิน
เฮ้ยไม่ดีเซลเหรอ
เท่าที่ทราบอย่างนั้นอยู่ ผมยังไม่แน่ใจ
แล้วในเมืองไทยก็เบนซินเหรอ
ยังไม่แน่ใจ
โอ้ย
นะ ต้องรอนิดนึง
งงเลยงงเลย
เดี๋ยวได้เห็น เดี๋ยวได้เห็น
โอ้โหแต่เนี่ย
เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ย
ครับ
ได้ข่าวแว่วๆว่าประมาณช่วงปลายเดือนพฤศจิกา
อ๋อจะเริ่มวางจำหน่าย
จะเปิดตัวแต่ไม่รู้ว่าได้รถเลยไหมวันนั้น
เปิดตัว แล้วอันนี้เขาทำเป็นร้านกาแฟให้ดู
ถูกครับ
นะฮะ
ร้านกาแฟ ร้านกาแฟที่เห็นในวันนี้นะเราจะเห็นมีแบบร้านกาแฟ มีแบบที่เป็นรถกระบะกระบะบรรทุกของ
กระบะบรรทุกของ
เป็นรถขายชากระป๋อง
กระชับปอง
<laughs> เข้าคอนเซปต์
<laughs> นะฮะโอเค
เข้าคอนเซปต์ขายชากระป๋อง ขายชากระป๋องฮะ
เรา
ซึ่งสามารถมองเห็นได้ด้านหลังด้านหลัง
เอามือแตะเพิ่มก็จะมีเจ้าหน้าที่มาทันที
เป็นร้านกาแฟ
โอ้ sorry ขึ้นไปยืนข้างบนก็จะมีเจ้าหน้าที่มากั้นเชือกไหมฮะถ้าไม่ให้เข้าเดี๋ยวกั้นเชือกไหมฮะ
นี่แหละครับ ความเป็นญี่ปุ่นสไตล์เขาจะน่ารักเขามาชาร์จมาค่อยๆชาร์จมาให้เราตกใจเล็กน้อย
พุ่งมา ก็นึกว่าชอบผมนึกว่าจะมาจีบผม
แจกเบอร์เลยไหมฮะ
<laughs> มีเมียแล้วเสียใจด้วยนี่เป็นไง
โอเค โอ้ยรักภรรยาด้วย
เป็นไงเป็นไงโอ้โห
นะออกตัวชัดเจน
นะ
เดี๋ยวหลังกล้องเป็นไงไม่รู้นะคุณผู้ชม
พุ่งมาขนาดนี้เดี๋ยวก็ยื่นหน้าไปเนี่ย
อ่ะดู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 
อันนี้อะไร
รถชากระป๋อง
อันนี้กระชับปอง
กระป๋องนะ นี่เราเปิด
แล้ว หรือเอาไปทำเป็นแบบแพลตฟอร์มโฆษณาแบบนี้ก็ได้
แพลตฟอร์มโฆษณานู้นนะเป็นรถบรรทุกของตรงนู้นก็มี
ติด นี่ติด LED ข้างบนแบบนี้นะฮะเป็นแพลตฟอร์มรถโฆษณาก็ได้พอคัสซีท้ายมันเปิดเนี่ย
ถูกต้องมันสามารถ
มันคือคุณทำอะไรก็ได้แล้วคุณเลือกเอาเลยคุณจะเอาไปทำอะไร
มันทำได้หลากหลายได้หลายได้มากขึ้น
นะฮะ
อันนี้จริงๆบอกที่เราเปิดบูธจริงๆในบูธโตต้าอย่างที่บอกเป็นบูธใหญ่ และมีรถมากมายหลากหลายรุ่นมาก
ครับ
เราเริ่มกับเจ้า IMV0 เนี่ยเพราะอย่างที่บอกว่าเป็นรถที่เราภูมิใจมาจากบ้านเรา
ครับ
แล้วจะเปิดตัวในบ้านเรา
ครับ
แต่จริงๆอะไฮไลท์ยังมีมากมายหลายคัน ผมขอพาไล่ไปเรื่อยๆ
มาดูเลย
ข้างๆข้างๆ IMV0 เนี่ยแตกต่างอย่างมากมากมายมหาศาล
ครับ
ไกลไกลเลยเพราะว่าเมื่อกี้เราพูดถึง IMV0 รถที่เพื่อใช้งานเพื่อการพาณิชย์ แต่ตอนนี้ที่เราพูดข้างหลังเนี่ยรถที่ถือว่าเป็น SUV คันใหม่ล่าสุดที่ หรูสุด แล้วก็อะไรเนี่ยใหญ่สุดหรูสุดหรูพรีเมียมสุดไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดี
ใหญ่สุด
เพราะว่าเขาคือหนึ่งในซีรีส์ที่ถือว่าท็อปสุดแล้วของโตโยต้า
อลังสุดละ
คือถ้าคนรู้จักโตโยต้าใครไม่รู้จักเซนจูรี่
นี่
ก็คงจะไม่รู้จักโตโยต้าอย่างแท้จริง
โห
นี่คือเซนจูรี่แต่เป็นเซนจูรี่ SUV
นี่
นี่คือคอนเซปต์หลังจากเปิดตัวล่าสุด
ผมว่าพี่น่าจะอยากไป present ด้านหน้าเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยดูน่าสนใจมากด้านหน้ารถดูน่าสนใจมาก
เมื่อประมาณไม่กี่เดือนนี้อะ เขาก็ present รถอยู่เหมือนกันครับ หันไปแล้วตะลึงนิดนึง อาจจะมีการตะลึงงันนิดนึงแต่ให้กล้อง
<laughs>
pan ไปฮะ
นี่ฮะ
คือ เขาก็ present รถอ้าวงั้นคุณผู้ชมครับงั้นเราไปดู present ทางนู้นเลยดีกว่าครับ น่าจะน่าสนใจกว่าลุยกัน
เราก็สวมรอย นี่ไปเลยไปเลยไปเลย
นะเราไปดู present นิดนึง
นี่
ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ LED 2 ชั้นนะฮะมี Daytime Running Light ข้างละ4 นะแต่คุณผู้ชมฟังผมก่อนยังไม่รู้เลยเนี่ยที่ในระหว่างที่เราพูดไปเนี่ย
ฟัง เขาก็ดูภาพไปด้วยฟังเราไปแหละ
อ๋อโอเค
นะฮะ
ผมก็ไม่รู้หรอกผมก็เล่าไปเรื่อยๆเนี่ยฮะคือความเป็น Century ต้องถือบอกว่าเมื่อก่อนเราเห็นรถที่เป็นซีดาน
อ่า
luxury ที่สุดในชื่อนี้แต่ครั้งนี้เขาตอกย้ำความ
อ่า ครับ มาเป็น SUV
พิเศษถูกต้อง
แล้วสัญลักษณ์เขาเป็นนกตั้งแต่แรกเลยป่ะพี่
ถูกครับสัญลักษณ์นี้ครับ
เป็นนกตั้งแต่แรกเลยอ๋อ
ใช่ครับ นี่คือ Century ครับ Century ต้องเป็นสัญลักษณ์แห่งนี้ครับในรถก็จะมีความอลังการ
อ่า นี่
ดู มุมด้านข้าง
นี่
มันช่างหรูดีเหลือเกิน
ล้อสวยล้อสวย
แม้ทุกอย่างแม้แต่โลโก้ล้อ
อ่า ฮะ
ก็จะบอกความเป็น Century ชัดเจน
ใช่
แล้วอันนี้ถ้าผมเดาไม่ผิดนะอันนี้ขอเดานะ
คันใหญ่มากอ่ะนั่ง ฮะ
ผมว่าโลโก้มาสูตรเดียวกันคือเวลาล้อหยุดหมุนทุกครั้งนกจะตั้ง
เหรอมันเป็นฟรีมันเป็นแบบถ่วงไว้เหรอ
ผมว่านะผมว่า
เออเพราะว่ามันไม่น่าจะจอดได้อย่างนี้นะเป๊ะเลย นะฮะ
ดูภายในดูห้องโดยสาร2+2ที่นั่งอ่ะ ดูความอลังการนะ
ใหญ่มากใหญ่มาก
ผมกล้าพูดว่าที่นั่งที่เรียกว่าระดับ First Class ดู
ใหญ่มาก
2+2 อันนี้ที่ถูกต้องนะเพราะว่าไม่สามารถเล่นอื่นได้ครับเพราะมีแค่นี้
นี่ โอ้ไฟท้ายสวยมาก
สูตรเดียวกันไฟหน้ากับไฟท้ายจะสไตล์เดียวกันสังเกตนะหน้ากับหลัง
อืม
ตัว daytime กับตัวไฟหรี่หลังเนี่ยเส้นแบบเดียวกันเลย
สวยเลยอ่ะ
เป็น4เส้น4จุด
เฮ้ยผมได้ไอเดียเลยผมอยากได้ไฟท้ายแบบนี้เลยอ่ะ
อ้าวอยู่ดีๆก็วกไปคุณสมรทั้งนั้น
เดี๋ยวผมทำได้เดี๋ยวผมสั่งปั้นไฟท้ายผมเป็นทรงนี้เลยเบิกอันนี้ไปยัดไม่เข้าครับเบ้าไม่ลง
<laughs> เดี๋ยวผมถามสั้นๆนะ
ฮะ
พี่ว่าเนี่ยคำว่า Century ปกติคือรถที่หรูสุดแล้วเนี่ยนอกจากคำว่าหรูสุดคืออีกหนึ่งที่สุดคือแพงที่สุดในแบรนด์โตโยต้า
ฮะ ฮะ ฮะ
พี่ว่าไฟท้ายรุ่นนี้จะเท่าไหร่
ผมว่ามี 30,000 อ่ะ
ฉะนั้นแล้วอย่าไปเบิก ต่อให้เขาบอกว่าเบิกเราก็อย่าไปเบิกพี่
คันใหญ่จริงๆเอามาคันต่อไปเลย
นะ เอามาต่อไปครับเรามาดูรถรุ่นถัดไป
อันนี้อะไรครับ อุ้ยตัวนี้เป็น
คราว
Full F Cell ด้วย
โตโยต้าคราว
นี่ FCEV เลยคันนี้
ใครอาจจะกำลังถามว่าเอ้าแล้วคราวรุ่นใหม่มีให้ชมไหมเนี่ยฮะ
นี่ไง
ที่ผมไม่ต้องเดินไปดูนะหน้าตาผมจำไม่ได้หรอกผมดูโลโก้ที่ล้อ
ครับ นี่รู้เลย
ว่าเป็นคราว
โลโก้เป็นมงกุฎมาเลย
ฮะ
นะฮะ
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ทรงที่ถือว่าสปอร์ต
ยังไงนะยังไงนะ
ต้องบอกว่าทรงก็ถือว่าสปอร์ต
เดินไปสักไกลด้วยไม่ได้ยินเสียงเลย
เนี่ยเป็นคราวแล้วดูทรงเป็น
มันมี หลายรุ่นมากใช่ไหมคราวเนี่ย
Fuel Cell จริงๆบอกว่าก่อนหน้านี้มันเปิดมาหนึ่งรุ่นแล้วแต่ทรงผมว่ารุ่นนั้นมันยังดูแบนๆเพียวๆแต่รุ่นนี้มันเหมือนท้ายเขาเรียกอะไรภาษาบ้านเราเรียก
อ่า
liftback เป็นท้ายแบบเกือบจะเป็น5ประตูอะแต่ยังไม่เชิงท้ายมันจะลาดขึ้น
ลิฟแบ็ก ท้ายลาดท้ายลาด แล้วฝาหลังเขาแปลกๆนะดูทรงฝาหลังเนี่ย
ต่อรอยต่อเชื่อม
เปิดได้ไหมเดี๋ยวเขาเปิดให้
น่าจะเปิดได้ ให้เขาเปิดให้ โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ thank you อ่ะดูห้องสัมภาระหลัง
โอ้โห
พื้นที่ก็ถือว่าเยอะนะ
เยอะใหญ่เลย
และดูผมชอบอย่างหนึ่งอ่ะในความที่เป็นรถถือว่าเป็นเกรดพรีเมียมสุดเนี่ย
นะ ครับ
ดูการเก็บรายละเอียดการเก็บรอยต่อดูการครอบตำแหน่งของคือมันจะไม่
ไม่มีเหล็ก
ปล่อยให้เห็นเหล็กแบบเปลือยๆอ่ะ
ไปเปลือยอ่ะ นะฮะมาดีเลย
ฝาท้ายไฟฟ้านะฮะแล้วดูมาตรวัดข้างในคือ ถ้าเราอ่ะความรู้สึกเราจะบอกว่า Toyota Crown เนี่ยเป็นรถผู้ใหญ่
นะ
เป็นรถที่แบบผู้ใหญ่ใช้อ่ะมันดูแก่อ่ะถ้าพูดจริงๆนะเมื่อก่อนหน้านี้สมัยก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะเดี๋ยวนี้ลองดูนะว่า
ใช่
ผมว่ามันไม่แก่คราวมันเป็นรถ
ตัวก่อนหน้านี้ทรงวัยรุ่นกว่านี้อีกนี่ตัวนี้ยังดูสุขุมขึ้นมานิดนึง
นี่ก็ผมก็ว่าตัวนี้ผมก็ว่า
ตัวนี้ดูไม่วัยรุ่นมากแต่ว่าดูทันสมัย
ออกมาแนววัยรุ่นเยอะแล้วถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะคราวดูแก่แก่นะคำนี้พูดตรงๆแล้ว
ตัวนี้ดูทันสมัย
แล้วดูจอข้างในอะจอ multifunction จอ
นะ
center display กลางน่าจะ12 นิ้วถ้าดูจากขนาดนะ
แล้วคันนี้เป็นเครื่อง
ส่วน
fuel cell ด้วยเหรอ
ใช่ถ้าตอนนี้ที่ผมเห็นแต่ข้อ้มูลรายละเอียดเนี่ยผมยังไม่ทราบรายละเอียดปลีกย่อย
โอ แสดงว่าในญี่ปุ่นนี้พร้อมแล้วใช่ไหมสำหรับปั๊มไฮโดรเจน
มีโตโยต้านำร่องมาก่อนแล้วมีมาพักแล้วต้องบอกงั้นเพราะจริงๆอ่ะเขานำร่องในเรื่องนี้มาระยะหนึ่งแล้วอย่างที่บอกเมื่อวานได้คุยกับพี่หลามบอกว่า ข้างๆงานเนี่ยมีปั๊ม
นี่มีปั๊มเลย ข้างๆไอ้โตเกียวบิ๊กไซส์เนี่ยมีปั๊มเลย
ใช่ครับมีปั๊มหนึ่ง
นะฮะ
ซึ่งต้องบอกว่า
ถ้าเติมไฮโดรเจนผมต้องเอามุก TikTok มาถามพี่เลยนะ
ทำไงครับ
ลิตรเท่าไหร่อ่ะ
มุกนี้คุณพูดปุ๊บนึกออกเลย มาเป็นเพลง
ลิตรเท่าไหร่อ่ะ
ด้วยนะมาเป็นเพลงด้วยไปดูรถเถอะไปดูรถเถอะ
เออ ไม่พี่รู้เปล่าไฮโดรเจนลิตรเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้
เอา
ผมถึงถามไง
<laughs>
อยากรู้ราคาไง
เล่น เล่นเองเล่นเองแล้วก็ทิ้งให้ผมเป็นการบ้านเลย
คือได้ข่าวว่ามันแพงกว่าน้ำมัน
อ๋อ
ได้ข่าวว่าลิตรละ120ผมก็แบบว่าเอ๊ะนี่เราจะต้องรักโลกกันลิตรละ120เหรอ
นะ และอีกหนึ่
โอ้นี่มานี่เลย
งฟังก์ชันเดี๋ยวขอในอยู่นี้แล้วเนี่ยเมื่อกี้เราพูดเรื่อง
ไปไหน
Crown
ครับ
เมื่อกี้พี่เห็น Crown ในหนึ่งเวอร์ชันที่เป็นรถ saloon เป็นลิฟต์แบ็กนะ
นี่อันนี้ตัวแรกอันนี้ตัวแรก
นี่ก็คราว ดูคราวในเวอร์ชัน
ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละที่ผมบอกว่าหน้าตามันวัยรุ่นอ่ะแพนเลยแพนเลย
อ่ะ นี่คือ Crown ในแบบฮัชแบ็ก
ตัวนี้หน้าตามันวัยรุ่นมากคือดูแล้วมันควรจะเป็นโคโรล่าสปอร์ตอะไรมากกว่าหรือ
โคโรล่าคอร์สเวอร์ชันสปอร์ต
เออ มันดูไม่ใช่ Toyota Crown อ่ะคันนี้
เห็นไหม
ไม่น่าใช่อ่ะ
มันก็มีความอลังการแล้วดูคาลิเปอร์เบรกหน้า
ฮะ
ดูความสปอร์ตไม่สปอร์ตดูคาลิเปอร์6 pot
โอ้ยโอ้ยใหญ่มากอ่ะเบรกใหญ่มากอ่ะ
ดูเบรก6 pot เดี๋ยว อย่างที่เมื่อกี้บอก
อันนี้ตัวซิ่งอ่ะ
ไหน ใครบอกว่าคราวรถคนแก่
เออไม่แก่แล้วนี่รถซิ่งนี่ว่า
<laughs> เจอคราวเบรกหน้า6 pot
โอ้โห
คาลิเปอร์
อลังการเกิน
แล้วดูข้างในดำตัดแดง อารมณ์นี้ไม่มีความที่เรียกบอกว่าคนแก่แล้วล่ะ
ไม่คลาสสิกแล้วอันเนี้ย
<laughs>
อันนี้ของแท้แล้ว
นะ
โอ้โห
นี่ ดูบูธที่ถือว่าบูธที่มีพื้นที่มากที่สุดในงาน เพราะด้วยจำนวนรถนะนี่เราเดินมานี่รถแค่สามรุ่น ต้องบอกสามรุ่นเอง
เนี่ย พอเป็นโฉมนี้นี่คือท้ายนี่เพียวเลยอะ
อ่ะเดี๋ยวไหนไหนไหนเรายังไม่พูดบนบูธนะเรายังพูดข้างล่างอยู่เนี่ย
แอโร่เลย ฮะ
เราอย่าดูปิดไฟฟ้าเนี่ย
นี่
กดปุ๊บ
โป๊ะโอ้โหระดับคลาวแล้วต้องไฟฟ้าแล้วพี่
ปุ่มปิด ไฟฟ้าเก็บแล้วดูท้ายดูไฟท้ายนี่นะ
ไม่มีแมนนวลแล้ว
ไฟท้ายที่เปิดติดนะ
เอาแบบนี้ดีกว่าคุณสมร
อ่ะเปลี่ยนอีกแล้วเมื่อกี้ Century ตอนนี้มา Crown
เอาแบบนี้ดีกว่า อันนี้คือแบบแรกที่ผมคิดไว้คือไฟท้ายมันเป็นสองก้อนแบบนี้เหมือนกัน
<laughs> ไม่ธรรมดาจริง
ผมก็จะเดินแนวอย่างเงี้ยเป็นวงรอบนี้แหละ
เดี๋ยว ไหนไหนจะเดินแนวอย่างนี้แล้วเนี่ยเปลี่ยนตัว
เอาไส้กัน
H เป็นเล็กๆอย่างนี้ได้ไหมดูน่ารักดี
เฮ้ย
ดูจุ๋มจิ๋มดี
มี
นะนี่ดูตัวโลโก้โตโยต้าก็มาน่ารัก นะ
<laughs> แต่สีนี้สวยนะเป็นสีแดงเข้มที่สวยอ่ะ
พูด เรายังพาเดินอยู่ข้างล่างนะไหนๆพูดถึง
ฮะ
Crown แล้วหันมาเจออีกคันผมว่าดูมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัว
นี่ มาครับ
ใครบอกว่า Land Cruiser รุ่นใหม่มันดูแบบไม่คลาสสิกผมกล้าท้าหันมาดูคันนี้
อันนี้เหมือนแบบว่าย้อนยุคอ่ะ
ถูกไหมอ่ะพูดปุ๊บมันนึกถึง
ย้อนยุคเลยอ่ะ
Land Cruiser ตัว 70 70 เป็นซีรีส์ที่หน้าตาคล้ายตัวนี้มากเลย
ใช่เลย ใช่เลยทุกวันนี้บ้านเรายังมีตัวรุ่นเก่าทรงนี้อยู่เลย
แต่ เขานิยมมาทำไม่เขานิยมมาทำช่วงหลังเนี่ยเขามีการเก็บรถมา
เอามา restore กัน
retro restore ใหม่เนี่ยเราจะเห็นเลยใส่กระทะล้อฝาครอบเลย
มีเยอะเลยบ้านเราเนี่ย
<laughs> คือแต่ผมเห็นนี่งั้นแล้วผมจะต้อง restore ทำไมผมก็เป็นเจ้าของนี่เลยง่ายหน้าตาเหมือนกันเลย
ซื้อของใหม่เลย ซื้อของใหม่เลยนี่โอ้โหแล้ว
แล้วดูโทนสีให้โทนสีเดียวกับเมื่อก่อน
สมัยนั้น
สมัยนั้นก็สีอย่างเงี้ย
พวกรถ
นี่ก็บอก
UN อ่ะ
ผมว่า โตต้าทำรถดีนะผมว่ากิมมิคของรถมันดู
ผมว่าทรงรถแนวนี้กำลังจะมานะดูอย่างพวกจี๊ปพวกแท้ง300 อะไรเนี่ยนะทรงนี้กำลังมาเลย
ใช่ครับ เนี่ยทำให้เราเห็นตัวเนี่ยตัว Land Cruiser ใหม่ที่ถือว่าทรงคลาสสิกแล้วคงเอกลักษณ์ชัดเจน
อืม
ความใหม่กับความคลาสสิกเป็นการผสมกันอย่างลงตัว
อืม
ถือว่าสวยหรือถ้าคุณต้องการจะใหม่กว่านั้นขยับไป Land Cruiser อีกตัวหนึ่งด้านข้างอันนั้น
เอามีแบบทันสมัยด้วย
มีเวอร์ชันมีเดี๋ยวนี้ต้องบอกในชื่อเดียวกันเนี่ยจะสังเกตว่าจะมีรถในมากมายเลยอ่ะคุณผู้ชมลองดูคันถัดไปสีทองกว่าคันนี้มันดูทันสมัยขึ้น
มีทรงทันสมัยด้วย นี่ มา นี่
อ่ะมันจะเห็นความทันสมัยที่มากขึ้น
อันนี้เขาขายคู่กันเลยสองโฉมเนี่ย
สู้ครับสู้ครับ
คือเวลาคนมาซื้อก็ถามว่าจะเอาแบบอนาคตหรือจะเอาแบบอดีต เลือกได้
ดูความคลาสสิก
เฮ้ยแบบตลาดเขาหลากหลายมากนะเขาไม่ได้มีเทรนด์แบบไปทางเดียวนะเขา
ดูความคลาสสิกของแต่ละรุ่นนะ
มาแบบหลากหลายมากอ่ะ สวยนะ เพราะอันนี้ก็แบบล้ำไปอีกแบบนะดูทันสมัยไปอีกแบบ
Land Cruiser ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัว
แต่แบบทรงหน้าหม้อแบบตรงๆแล้วก็ตัดคอกสี่เหลี่ยมตรงนี้อะไรเงี้ยเหมือนในตัว IMV 0เนี่ยผมว่าอันนี้เหมือน Toyota กำลังจะ
มันคือการทำ DNA มันคือการทำ
มาเวนี้
DNA
อันนี้คือ DNA เขากำลังจะมาทางนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะ
แต่จะบอกว่า ถ้าเรามองอันนี้เราก็มองว่าเออ Land Cruiser มันต้องทรงในเทรนด์ที่มันจะถูกปรับมา
แต่เป็นผมไม่ชอบผมชอบ fender แบบดำๆยื่นๆเป็นสันๆน่ะ
อ๋อ
เดินรอบเนี้ยกันชนหน้ายื่น
นี่ก็เยอะแล้วนะ ผมว่านี่ก็หนาแต่เพียงแต่มันไม่ยื่นต้องบอกงั้น
ๆผมชอบยื่นๆมันดูดีกว่า
เพียงหนาแต่ไม่ยื่น คือตัวนี้มันดูเป็น Land Cruiser ซีรีส์คล้ายๆ ผมก็มองว่าซีรีส์นี้น่าจะเป็นซีรีส์เดียวที่จะออกมา
ครับ
ในลักษณะเหมือนของเจ้า Prado เมื่อก่อนเรามี Land Cruiser เวอร์ชัน Prado
พวกนี้จะมาเมืองไทยมั้งไหมมีโอกาสไหมต้อง
Grey Market ครับ
grey อย่างเดียวเลย
Grey Market ผมบอกเลยนะว่าโอกาสน้อยมากที่จะเป็นโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย
นะ โตโยต้าไม่ขายนะ แต่ถ้ามานี่นะโอ้โหบ้านเรานี่น่าจะซื้อกันเยอะเพราะว่าคนชอบรถไซส์นี้เยอะ
ราคา ผมว่าอยู่ที่ราคาด้วยครับ ราคาเป็นองค์ประกอบ เพราะว่า
แต่ถ้าโตโยต้าไทยเอาเข้ามาก็ราคาก็จะมาตรฐานเนี่ย
ถูกครับถูกครับ
แต่ถ้า grey ก็แล้วแต่ใครได้มาเท่าไหร่
ใช่ครับ แล้วแต่จำนวนอะไรต่ออะไรมันก็จะสวิงไป
มันก็สวิง แล้วยิ่งถ้ารถเห่ออย่างสมัยก่อนเอาผ่านเนี้ยพอเห่อปุ๊บนี่ราคาไปเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมไปไกลเลยเพราะว่าพอของมันขายดีมันก็ราคาสูงตาม
เป็นธรรมดาเป็นธรรมดา
นะฮะ
อ่ะเรามาดูไหนๆนี่เรามาดู concept ข้างบนบ้างดีกว่า
ดูรถอนาคตบ้าง
เมื่อกี้เราเริ่ม
ให้สมกับ
concept เราเริ่มไม่เราเริ่มกับรถขายที่เป็น Land Cruiser แล้ว
รถขาย
คุณผู้ชมอยากเห็น Land Cruiser ตัวใหม่ด้วย concept ไหมฮะ Land Cruiser SE
นี่
เมื่อกี้ทรงย้อนอดีต อันนี้ทรงย้อน
เมื่อกี้มีคลาสสิกมีทันสมัยอันเนี้ยอนาคต
ล้ำอนาคต <laughs> ซีรีส์ Land Cruiser ฮะ
อันนี้อนาคตเลย
กันให้เห็นกันไป
SE โอ้โหนี่เป็นไง
อันนี้คือรถต้นแบบรถต้นแบบนะฮะอย่าถามผมเยอะนะว่า <laughs> เอาดูทรงนะ เพราะว่าเขาบอก
ไม่มี detail
แค่ว่าเขาบอกว่าจะเป็น BEV ในอนาคต BEV
จะเป็นไฟฟ้า จะเป็นไฟฟ้า
แต่ รายละเอียดมีแค่นี้แหละ
อันนั้นรุ่นเดียวกันปะที่เป็นกระบะ
คนละรุ่นครับคนละรุ่นครับ นั่นก็เป็น BEV เหมือนกัน เป็น
อ๋อ กระบะไฟฟ้า
เรียกเป็นรถแบบสไตล์ที่ตัวถังเป็น monocoque กระบะที่ตัวถัง monocoque ก็คือเชื่อมติด
ป้ายเขาเขียนไว้ EPU
EPU ถูกต้องครับ ชื่อรุ่นเขาครับ นี่คือ Toyota EPU
อันนี้คืออนาคตของรีโว
ซึ่งรถที่ถูกออกแบบ ไม่ใช่ ต้องบอกว่า
<laughs>
เพราะที่บอกไม่ใช่เพราะรีโวจะเป็นรถแบบตัวถังที่ body กับคัสซีแยกส่วนกัน
อ๋อคันนี้เป็นช่วงล่างรถเก๋ง
อันนี้คือช่วงล่างของรถเก๋งเป็น monocoque ในสไตล์นี้เมืองไทยไม่ค่อยมี แต่ถ้าสไตล์ถ้าไปพูดตลาดอเมริกาตลาดอเมริกาจะ
แต่เรียกว่าเป็นรถที่มี truck ด้านท้ายเป็นรถเก๋งที่มี truck ท้าย
มีหลายรุ่น แต่เป็นรถเก๋งใช่ครับช่วงล่างก็จะเป็นสไตล์เก๋งช่วงล่างเป็น mono ตัวถังกับคัสซีเนี่ยมันจะรวมกันอยู่เป็น monocoque
อ๋อโอ้โห แต่ผมนึกไม่ออกนะพี่ว่าพอเป็นอนาคตเนี่ยเราเดินหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะถ้าทุกแบรนด์เนี่ยพอบอกเป็นอนาคตเนี่ยเขาจะเป็นทรงเหลี่ยมๆทื่อๆแบบแนว cyberpunk หมดเลย
ไม่พี่มันเหมือนวงเขาเรียกวงวัฏจักร มันวนเป็นวงกลม circle วนรอบ
คือวิธีการดีไซน์ไงเข้าใจว่ามันจะต้องหนีไปทางนั้นเพื่อให้มันดูล้ำ
คือเพราะว่าตอนนี้เราเห็นรถทรงมนเนี่ยคุ้นแล้ว รถทรงใหม่ที่กำลังจะมาก็เลยเป็นเทรนด์ที่มันทรงเหลี่ยม แต่เดี๋ยวถ้าสมมติว่ารถทุกคันกลับไปเหลี่ยม เราก็จะเห็นมันกลับมามน มันจะเป็นวงเงี้ยวง
รถยนต์อ่ะมันพูดไปหลายรอบแล้วรถยนต์เนี่ยมีสองแบบไม่กลมก็เหลี่ยม
ครับ มันจะวนอย่างเงี้ย
ไม่เหลี่ยมก็กลมมีอยู่แค่นี้แต่ผมแค่จะตั้งข้อสังเกตว่าถ้าทุกคนไปแนว cyberpunk หมดเลยอ่ะทุกยี่ห้อ
ครับ
พอถึงอนาคตรถรุ่นพวกนั้นมาจริงๆอ่ะขับบนถนนอ่ะมันจะน่าเบื่อไหม
ก็ถ้าใครฉีกก็จะฉีกนะก็จะมีความฉีกแต่มันก็จะมีความที่เรียกว่าเป็นกระแสความท้าทายว่า
เนอะ
เราไม่รู้หรอกครับว่าบางครั้งเนี่ยถ้าจะฉีกไปแล้วเนี่ยมันจะได้รับความนิยม หรือเปล่าหรือมันจะเหมือนจะแป๊ก
อันนี้หรือเปล่าครับที่เป็นรถดวงจันทร์
ถูกครับนี่พามดูลูน่า
โอ้นี่นะฮะเดี๋ยวญี่ปุ่นจะไปสำรวจดวงจันทร์นะครับโดยที่ไปร่วมมือกับอินเดีย
ครับ ครับ
นะฮะในโครงการ step ถัดไปจากจันทายาน3นะน่าจะเป็นจันทายาน4โลเวอร์ที่จะไปวิ่งบนดวงจันทร์ในปี 2026 คือลำนี้ครับทำโดย Toyota
ครับ
นะฮะ
แล้วก็ใช้ควบคู่กับยาง Bridgestone
นี่
ที่เราได้พาไปดูตัวยาง Bridgestone ยางที่สำหรับวิ่งสำรวจดวงจันทร์นะฮะ
แต่อันนี้เขาใส่ยางอะไรก็ไม่รู้
อันนี้ธรรมดาธรรมดาใส่มาก่อนนะทำมาก่อนนะโชว์มาก่อนนะเพราะยางติดตามชมได้ที่คลิปของ
ใส่ยางธรรมดาโชว์ไปก่อน
Bridgestone เราพาไปดูยางที่ไปดวงจันทร์แล้ว
นี่ ใช่
ในตรงนั้น
นะฮะ
ชื่อยานเขา Space Mobility Prototype
ใช่ก็คือ ยานอวกาศ prototype
แปลตรงตัว
แปลเป็นไทยว่าเช่นนั้นนั่นเอง
แปล ซะตรงตัวเลยเดินกลับเดินกลับเดินกลับ
เดินกลับ
เดินกลับแล้วเดินมา
ฝั่งนู้นมันยังมีตัว
ยังมีอีกหลายตัวครับยังมี prototype ครับ
prototype อีก 2-3 ตัวที่เรายังไม่ได้แวะไปดู
ยังมีครับยัง ไม่ได้พามาดู เมื่อกี้พูดมาตั้งหลายคันแล้วเนี่ยอะไร
อะไร
Land Hopper เนี่ย
Land Hopper
ไม่พูดถึงมั้งเหรอ
ได้ Land Hopper เป็นไงฮะ
เดี๋ยวน้อยใจนะเขามีอยู่ 2 คันเดี๋ยวน้อยใจ
เป็นไง นี่เป็น tricycle นะ
ถูกครับ
รถสำล้อ
ระบบเบรกดิสเบรกเลยนะ
พับได้ด้วย
พับได้ระบบเบรกดิสเบรกมีโช้คอัพหน้าหลัง นะไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา
ทำไมที่ข้างบนมีโซ่อะไรขับอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นรถไฟฟ้าครับ
ไม่แล้วเดี๋ยวนะงง
ลองดูครับเรามาศึกษาเพราะว่าตอนนี้ก็ศึกษากันอยู่ครับ
ระบบขับเคลื่อนอ๋อนี่โซ่เขา ขับจากข้างบนแล้วหมุนมาหมุนข้างล่างเป็นส่งผ่านแกน
แล้วมีโช้ค มีสปริง
แปลกอะ
control อยู่ด้วย
ไอเดียแปลกมาก
เน้นทนเปล่าเน้นทน
น่าจะใช่
โซ่มันดูทนกว่าอะไรอย่างเงี้ย
มันดูทนกว่า
ตัวควบคุม
อ่ะไปต่อระวัง
ไปต่อครับเราพามาดูเดี๋ยวน้อยใจเราไปดูรถตู้เขาเรียกรถตู้ concept ตู้ concept ที่เขาเรียกการจัดวางที่หลากหลายกัน
ตัวนี้โชว์ตั้งแต่ตอนโอลิมปิกแล้วป่ะ
ไม่แน่ใจตัวนี้
เหมือนเคยเห็นแล้วนะตัวนี้
ชื่อรุ่นอะไรครับพี่หลาม อ่านออกเสียงให้ถูก
คาโยอิบาโกะ
<laughs> มันยากตรงที่ว่า YOI อ่ะพี่จะแยกคำยังไง
โยอิเลยครับยาโยอิเลยครับอันนี้เป็นรถตู้ระดับกิโลไบต์นะครับไม่ถึงเทราไบต์เห็นไหมฮะมี
<laughs>
KB อยู่ใต้คำว่า
ว่าแล้ว
Toyota นะฮะ
สายไอทีเขาต้องเล่นอย่างนี้
ความจุระดับกิโลไบต์
สายไอทีต้องเล่นกันอย่างนี้แน่นอนเห็นคำนี้มาเนี่ยแล้วก็จะบอกว่าเขามีความพิเศษคือการจัดวางห้องโดยสารด้วยนะไม่ใช่แค่ข้างนอกเราดูเทียบระหว่างสีเทากับสีขาว
ครับครับ นี่ดู คันสีขาวนะเดี๋ยวพอเปิดประตูแล้วเนี่ยโอ้โหมันเป็นแบบ
ดูนะ
cockpit ใหญ่ๆเลย
เขาจะมีขายเมืองไทยไหมเป็นตู้ๆอย่างเงี้ย
ไม่น่ามีนะตัวนี้ไม่น่ามี
ประตูสไลด์เงี้ย
โอ้ไซส์ใหญ่มากเลย
คือเวลาเขาทำออกมาแล้วเขาจะขายบ้านเราบ้างไหม
เออโห
แล้วดูพี่ดู
โล่งเลยอ่ะ
พี่ดูสไลด์ประตูแล้วประตูหน้าเปิด B pillar ไม่มีเนี่ย
เหลือคนขับคนเดียวอ่ะ
มันสามารถเอาอย่างนี้ปลอดภัยดิอย่างนี้ผมว่าพี่เสนอซื้อเนี่ยภรรยาผ่านไม่มีใครนั่งข้าง ถ้านั่งข้างก็ขัดสมาธิคุยกันเลยงาน
ไปด้านหลังมีบันไดขึ้นหลังคาได้ด้วย มีบันได
อันนี้ concept outdoor activity มองงานนะก็ดูล้ำนี่นะ
สวยดีนะ
อันนี้ทรงออกขนของแต่สปอร์ตนะเอาแนวสปอร์ตยางซีรีส์ต่ำแล้วก็ปาคนละแนว
ชื่อรุ่นอะไรนะอ่านอีกทีนะคาโยอีบาโก
อาโก ออกเสียง
คาโยอีบาโก
ไปดู concept อีกคันดีกว่าเนี่ยไปดู concept ที่เป็นเทคโนโลยีรถไฟฟ้านะเป็น BEV
อันนี้ชื่อรุ่นอะไรครับ
เป็น concept รหัสชื่อรุ่นเขามี2คันที่ชื่อรุ่นคล้ายๆกันอันนี้เป็น FTSE
อันนี้เป็น Supra GR ป่ะ
ไม่เขาร่วมกับ Gazoo ใช่ GR Gazoo Racing แต่ต้องบอกว่าไม่เขาบอกว่าเป็น concept ที่หลายๆคนนะผมเห็นเมื่อวานพยายามเมื่อวานเรายังไม่ได้ทำคลิปนี้กลับไปเราก็ทำการบ้านมีเสียงทั้งสื่อไทยทั้งสื่อนอกเลย
พูดว่ามันคือ Supra
ไม่ MR2
MR2 เหรอ
มีคนพูดหลายคนว่ามันคือร่างจำแลงในอนาคต
นี่คือ MR2 เขาจะมา
อันนี้เราไม่รู้เพราะว่าจะบอกว่าถ้าบอก Supra ไม่ Supra เนี่ยกำเนิดแล้วหายไประยะหนึ่งตั้งแต่ปีช่วง 90 ตัวสุดท้าย JZA 80 แล้วก็มาออกในช่วงที่ได้ develop ร่วมกับ BMW มาออกเพราะว่า C4 ก็เลยเราเห็นว่ามี Supra มาแล้วเขาก็เลยบอกไม่น่าจะไป Supra แล้ว
MR2 เกิดใหม่มาหล่ออย่างนี้เลยเหรอ
86 ก็เกิดมาแล้ว 86 เกิดมา 2 รุ่นแล้วเกิดใหม่เขาก็เลยบอกว่าน่าจะเป็น MR2
โอ้หล่อมากเลย
นะแต่เป็น MR2 เวอร์ชันรถไฟฟ้าเขาบอก
สวย
เพราะนี้ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบอะกับทีมแข่ง Gazoo Racing เขาบอกเนี่ยพัฒนารถตัวนี้ขึ้นมาเป็นต้นแบบ
สวยสวยสุดๆแค่สีก็ สุดยอดแล้วครับ
สีเด่นนะสีเด่นนี่สีเด่นเขา
งาม
ก็ต้องมารอดูครับว่าเวลาเดี๋ยวหลังจาก develop อีกพักนึงเนี่ยถ้าได้เปิดตัวแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นรถคันนี้ในชื่อไหนกันแน่
เราจะขึ้นไปบนเวทีไม่ได้นะครับเราต้องลงทะเบียนจองเอาไว้ซึ่ง
ครับถูกต้อง
จองตอนนี้น่าจะได้พรุ่งนี้
จองไหมจองไหมคุณผู้ชม
จองตอนนี้น่าจะได้พรุ่งนี้
ครับไปดูอีกคันดูอีกคันดูอีกคัน
ไก่คันหนึ่งสีเทา
อีกคันครับชื่อก็จะคล้ายกันอันนี้เป็นในมุมของรถ SUV เหมือนกัน
ครับ
อันนี้คือ FT3E
FT3E
FT ชื่อภาษาอังกฤษต้องเรียกว่า FT3E อันนี้ก็มีหนึ่งคันที่เป็น concept prototype
ถ้าอนาคตอะรถมันเป็นทรงนี้หมดเนี่ยผมว่ามันจะตุยๆอะ
มันก็จะเทรนเดียวพี่ลองดูเนี่ยระหว่างพอเป็นรถ SUV หันกลับไปมองรถที่เป็นรถสปอร์ต มันทรงเดียวกันอะแต่เพียงแต่ว่าย่อขนาด
แต่นั้นยังมีกลมกลึงบ้างไงยังมีแนวโค้งมนบ้างอันนี้มาเหลี่ยมๆเลยเหมือนยังเคาะไม่เสร็จอ่ะ
ก็ประมาณนึงประมาณนึง
เหมือนยังเคาะไม่เสร็จ
ประมาณนึง นี่แหละครับนี่คือความรู้หน้าตารถที่ถือว่าเป็นต้นแบบ
ใช่
ดาวเด่นในบูธของ
ครบยังครับ Toyota ครบยัง
ครบแล้วครับ
ครบแล้วนะฮะโอ้คลิปนี้ยาวหน่อยนะฮะ นี่คือบูธ Toyota ในงาน Japan Mobility Show นะฮะซึ่งเราถ่ายกันวันที่2 วันนี้หลังจากวันนี้เนี่ยจริงๆวันเมื่อวาน10
ครับ
กว่าคลิปใช่ไหม
ใช่ครับจำไม่ได้เท่าไหร่รู้แต่10
วันนี้คาดว่าไม่เกิน3คลิป
ทำไมคาดว่างั้นล่ะครับ
ไม่มีแรงหมดแรงแล้วเนี่ยนี่เดินเอื่อยแล้วนะเดินเอื่อยแล้ว
เหมือนแบตอ่อนนะช่วงนี้เริ่มเห็นวันนี้แบตอ่อนแต่เช้าเลย
เมื่อวานโหมไปนิดนึง ไม่น่าเลย โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ